สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็มาเมนูส้มตำอีกแล้ว ตำมะละกอใส่ปูนะ ปูไตนะพี่น้อง เด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกลงไป มาพี่น้องมา ใส่มะละกอลงไป ตำนะพี่น้องเอ้ย มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศลงไป ใส่มะนาวลงไป น้ำปลาลงไปพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา ใส่ปูได้ ปูไตพี่น้อง ปูล้างนั่นแหละ แช่ไว้ 2 คืนพอพี่น้อง ตำแบบโหดๆ นะพี่น้อง ใส่ปูนานะ มาพี่น้อง ตำส้มตำใส่ปู แซ่บแซ่บคือเก่า น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ ส้มตำใส่ปู มา มาพี่น้องกินเลย ชำนะ ส้มตำพี่น้องเอ้ย ใส่ปูพี่น้อง ปู เห็นบ่พี่น้อง แซ่บแซ่บคือเก่า